Ep แปดสิบสองขีดหกเจ็ด ค่ะ มาค่ะช่างอรัญ คอนเทนต์กัน มาค่ะ
สวัสดีครับผม อ่าวันนี้มาพบกับช่างอรัญ อินเย็นนะครับ มีดเชฟมีด เดินป่า
มา
มาวันนี้
อ่าอ่า
อันนี้เลย
อ่านนี่ก่อนอ่ะ
เชฟเลยมีดเชฟเลยแต่ว่ามีดเชฟ
วันนี้ทำกลับด้าน วันนี้ทำกลับด้านอ่า
<laughs> เอาข้างหลังมาข้างหน้า
เอาข้างหลังมากับข้างหน้า อ่ะ
มีดเชฟก่อนนะครับ
อ่ะมีเชฟอ่ะมีเชฟ
สำหรับเล่มนี้เป็นเหล็ก เอส เค ดี ห้า นะครับ เป็นเหล็ก เอส เค ดี ห้า เป็นเป็นเหล็กที่ว่าทำมีดเชฟได้แข็งแต่ว่ามันจะเป็นสนิม
อ๋อมีสนิม
ความคมนี่ยังคมทนคมนานครับแต่เป็นสนิมนะ
อ๋อเหล็กมันแข็ง
ถ้าดูแลดีก็ไม่เป็นนะครับถ้าดูแลดีก็ไม่เป็นสนิม
อ๋อ ค่ะ เหล็กแข็งดี
เหล็กแข็งดีครับ
ค่ะ
ใบมีดยาวแปดนิ้ว นะครับ ใบกว้างเนี่ย ยาวกว้างอยู่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ สันหนาสามมิล ด้ามยาวห้านิ้ว นะครับ
ค่ะ
เล่มนี้
ราคาค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบรวมส่ง
ไม่มีซอง
ไม่มีซองนะครับเพราะมีเชฟส่วนมากจะไม่ได้ใส่ซองนะ
ค่ะเพราะ แต่ถ้าจากอยากได้ซองก็สั่งเพิ่มได้
ครับ
ค่ะเดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้
อยากได้ซองสั่งเพิ่ม นี่ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนมากมีเชฟไม่ได้ใส่ซองหรอก
แล้วมีเล่มเดียวใช่ไหมคะ
มีเล่มเดียวครับสั่งอีกก็ไม่มี
เพราะว่าเหล็ก เรื่องเรื่องได้เหล็กมาจากพระสหาย
อ่ามีพัสหายสั่งสั่ง
พรรคพวกกันให้มา
ให้มามาลองลองดูก็เลยว่าเอ้า
อืม ทำก็ทำ
เรื่องคมนี่หายห่วงครับ
อืมอืมน่ากลัวจัง
นี่นะครับ
ค่ะ
เรื่องคมหายห่วง เก้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ
ค่ะ
สำหรับเอส เค ดี ห้า
เล่มที่หนึ่งนะคะ
เล่มที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับผมต่อไป เล่มที่สองครับ
อืมค่ะค่ะ โอ้ใหญ่จัง
เหล็ก ตลับลูกปืนเยอรมัน
โอ้โหสมน้ำสมเนื้อเลยนะคะเนี่ย
ครับผมตัวนี้เป็นตลับลูกปืนเยอรมันนะครับนี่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 
โอ้ ชาลาน
นี่นี่นี่อันนี้วงใน อันนี้วงในลูกปืน
<laughs> อ๋อ
อ่าตลับลูกปืนเยอรมันนะครับ
ดิฉันกลัวกลัวลูกลูกปืนตกใส่เท้า
ใบ ยาวสิบเอ็ดนิ้ว ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ สันหนา แปดจุดห้า มิล เล่มนี้หนา แปดจุดห้า มิลนะครับ
ช่างยะช่างอะไรอย่าเอามือไปลูบมีดได้ไหม
ด้าม ด้ามด้ามด้ามยาว
น่ากลัว เอามืออยู่เฉยๆได้ไหม
เล่มนี้ หกจุดห้า นิ้ว ด้ามยาว หกจุดห้า นิ้วครับ
ค่ะสันละคะ
สันหนา แปดจุดห้า
ค่ะ
เล่มนี้
น้ำหนัก
น้ำหนักอยู่เจ็ดร้อยกรัม
โอ้โหกำลังดีมีซองใช่ไหมคะ
นะครับ มีพร้อมซองครับ
ราคาค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
อื หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
นี่นะครับ
พิเศษแล้วนะคะ
พิเศษแล้วครับ
ปกติต้องสองพันอัพขึ้นนะคะเนี่ย
นี่ครับ ถ้าไหนว่าไม่คมนะฮะ
ค่ะ
นี่
โอ้
นี่
อันนี้คืองานลุยๆนี่สบายเลยใช่ไหมคะ
สบายครับ อันนี้งานลุยงานเดินป่า
ฟันไปเถอะใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
พร้อมซองมีที่ห้อยเข็มขัด
อืม ค่ะ ท่านไหนที่ชอบโหดๆนะคะ
อ่าสายโหดสายลุย
สายโหดสายลุยจัดไปเล่มนี้นะคะ
นะครับ
ได้ที่ฉันเห็นมีแฝดกันนี่คะ แฝดคนละฝา
แผ่นคนละฝามีครับ
ค่ะ อ่า อีกเล่มหนึ่งเล่มที่สาม
อ่าเล่มนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งด้วยนะครับเนี่ย
เอช่วงนี้อายุเยอะนะคะ ย้ำคิดย้ำทำ เอากลับมาเด้งคุยเดินเดินละ
<laughs> อ่า มาเล่มที่สอง
เล่มที่สาม
เออเล่มที่สาม
เห็นไหม เห็นไหม
เออรู้สึกว่า
เอ๊ะวันนี้ตื่นหรือยังเนี่ย
เพี้ยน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 เป็นนิดเพี้ยนเป็นนิดนิดหน่อยนิดหน่อย
อ่า แฝดคนละฝา เหมือนกันแต่ต่างตรงสีด้ามใช่ไหม
ใช่ครับแต่ก็ด้ามจะยาวกว่าครึ่งนิ้ว
ค่ะ เหล็กเดียวกัน
เล่มนี้ด้ามจะยาวอยู่เจ็ดนิ้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใบยาวสิบเอ็ดนิ้วเท่ากัน ใบกว้างถึงสองจุดหนึ่ง สันเล่มนี้สันหนาอยู่ที่แปดมิลนะครับ
ค่ะ
น้ำหนักเจ็ดร้อยเท่ากันครับ น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัม ราคาเท่ากันครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ ต่างกันที่ด้าม
นี่นะฮะ
ใครชอบด้าม
นี่ครับ
ย้อมสีกับด้ามไม่ย้อมสี
เดี๋ยวช่างเออเดี๋ยวลูกค้าบอกทำไมไม่ไปฟันไม้เพราะแขนผมไม่ดีครับผมไปฟันไม้ไม่ได้
อย่างอื่นดีไหมคะ
อย่างอื่นอย่างอื่นดีครับแขนไม่ดีอย่างเดียว
อ๋อค่ะ แขนไม่ดี ข้อแขนไม่ดี
ข้อแขนไม่ดี
มันเลยไม่หายเนาะ
โอ้มันไม่หาย
ทำอะไรแรงๆไม่ได้เลยฟันอะไรมันสะท้อนนะคะ
ก็เลย ลูกค้าท่านไหนที่ว่าเอาซื้อไปแล้วอยากจะรีวิวให้ก็
จะเป็นพระคุณยิ่ง
เป็นพระคุณอย่างยิ่งครับรีวิวฟันเลยครับล้นต้นไม้ได้ทั้งต้นเลย
ค่ะ
นะ
ส่ง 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 ส่งวิดีโอให้ด้วยนะคะ
<laughs> โอเคครับผม
สำหรับวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้มีอยู่สามเล่มนะครับที่นำเสนอ
ค่ะ ค่ะ
ท่านไหนสนใจก็โทรมาก่อนนะครับถ้า add add ไลน์เสร็จแล้วก็โทรมาโทรมา
รีบโทรเลย
เตือน อ่าโทรมาเตือนเลยครับเพราะบางครั้ง
ค่ะ
add ไลน์แล้วผมไม่ได้ยินไลน์
มันได้ยินเพราะเราทำงาน
ครับ
ค่ะ
ก็เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับช่างอรัญ ขอบคุณมากครับ